เคยไหมครับเดินออกกำลังกายมานานแต่รู้สึกว่ายังใช้กล้ามเนื้อส่วนล่างเนี่ยไม่ค่อยได้เต็มที่วันนี้อยากชวนมาลองเดินถอยหลังกันครับเป็นวิธีง่ายๆแต่ให้ประโยชน์แบบที่หลายคนเนี่ยยังไม่เคยรู้มาก่อนช่วยปรับสมดุลร่างกายแล้วก็ลดแรงกระแทกที่เข่าและยังช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานให้ทำงานได้เต็มที่มากขึ้นครับ สวัสดีครับ Dhammada Saenpiset ธนาทิพย์เทนทีครับส่วนประโยชน์ของการเดินถอยหลังเนี่ยนะครับหนึ่งลดแรงกดเข่าการเดินถอยหลังเนี่ยนะครับทำให้แรงกระแทกที่ข้อเข่าลดลงเหมาะสำหรับคนที่เจ็บเข่าหรือว่ามีปัญหาเข่าล้าเวลาที่เดินเร็วแบบปกติ สอง เสริมกล้ามเนื้อต้นขาหลังสะโพกน่องโดยเฉพาะกล้ามเนื้อ vastus medialis และกล้ามเนื้อสะโพกทำให้ช่วยพยุงข้อเข่าได้ดีขึ้นครับ สาม พัฒนาการทรงตัวและการประสานงานของร่างกายเพราะสมองของเราเนี่ยนะครับมันต้องโฟกัสมากขึ้นจึงช่วยให้ฝึกระบบประสาทแล้วก็สร้างความมั่นคงในการเคลื่อนไหวเผาผลาญเพิ่มขึ้นงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการเดินถอยหลังใช้พลังงานมากกว่าเดินปกติในความเร็วเท่ากันทีนี้มาดูคำแนะนำและวิธีการเริ่มต้นบ้างนะครับเริ่มต้นช้าๆก่อนนะครับสัก สามถึงห้า นาทีเพื่อให้สมองของเราเนี่ยคุ้นเคยกับทิศทางครับแนะนำให้เดินในพื้นที่โล่งปลอดสิ่งกีดขวางใช้แขนเพื่อช่วยในการทรงตัวนะครับกางแขนออกเล็กน้อยฝึกเป็นช่วงๆนะครับเช่นเดินหน้าสองนาทีถอยหลังหนึ่งนาทีสลับกันไปและสำหรับข้อควรระวังนะครับผู้ที่มีปัญหาวิงเวียนศีรษะมีปัญหาในการทรงตัวหรือว่าข้อเท้าไม่มั่นคงควรเริ่มต้นในการฝึกแบบที่มีราวจับอยู่ใกล้ๆก่อนนะครับสองก็คือไม่ควรเดินในพื้นที่ที่มองไม่เห็นทางแล้วก็ไม่ควรเริ่มต้นที่จะเดินถอยหลังเนี่ยเร็วเกินไปด้วยครับสามนะครับถ้าเกิดเริ่มมีอาการเจ็บแปลบหรือว่ารู้สึกเสียการทรงตัวเนี่ยให้หยุดทันทีเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าการเดินถอยหลังเนี่ยเหมาะกับใครบ้างหนึ่งนะครับคนที่มีปัญหาข้อเข่าอ่อนล้าสองผู้ที่อยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าสามผู้ที่ต้องการฝึกเรื่องการสมดุลเช่นผู้สูงอายุเป็นต้นนะครับคือแต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดจะฝึกเดินถอยหลังเนี่ยต้องมีคนที่ดูแลใกล้ชิดด้วยนะครับไม่งั้นจะเกิดอันตรายได้ทีนี้มาดูกันบ้างนะครับว่าถ้าเกิดเดินบนลู่หรือว่า treadmill เนี่ยจะต้องมีวิธีการปรับยังไงหนึ่งนะครับปรับความเร็วช้าๆสัก ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงเริ่มต้นนะครับสองนะครับจับราวนะครับยืนใกล้ราวหรือว่าให้ประคองราวเบาๆเนี่ยจนกว่าจะมั่นใจก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยมือสามนะครับอย่าปรับความเร็วสูงเกินไปจนเกินกว่าที่เราอ่ะจะสามารถควบคุมก้าวย่างเดินของเราได้นะครับสี่ถ้าจะเพิ่มระดับเนี่ยให้ค่อยๆเพิ่มทีละน้อยนะครับและถ้าคุณนะครับเริ่มเบื่อกับการเดินออกกำลังกายปกติธรรมดาเดิมๆเนี่ยก็ลองเพิ่มการเดินถอยหลังดูนะครับเอาเพิ่มเข้าไปในโปรแกรมสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้คุณอ่ะอาจจะได้ทั้งการ balance ที่ดีขึ้นข้อเข่าที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็การเผาผลาญที่มากกว่าเดิมแบบที่รู้สึกได้จริงเลยนะครับลองดูนะครับแล้วร่างกายของคุณอาจจะเซอร์ไพรส์คุณเองครับไปแล้วนะคุณเดชจ้ะ